เรื่องย่อมีสติหน่อยคุณธีร์ Me and Thee อี พี ที่ ห้า วุ่นวายยกกำลังสอง บอนนี่จับตาความสัมพันธ์ปอนด์ภูวินทร์ ออกอากาศวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ด้วยความเป็นห่วง พีช ซึ่งรับบทโดยภูวินทร์ตั้งศักดิ์ยืน ขั้นสุดหลังจากที่โดนทำร้าย ธีร์รับบทโดยปอนด์ณราวิชญ์ จึงได้สั่งให้พยาบาลดูแลอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งตามไปส่งพีชที่บ้านด้วยตัวเอง จนทำให้ลูกพลับ รับบทโดยบอนนี่ภัทราภัสร์ น้องสาวของพีช เริ่มสงสัยความสัมพันธ์ของพี่ชาย ในขณะที่โมก รับบทโดยเอส ศุภะ ก็โดนโรม ซึ่งรับบทโดยวิลเลียมจักรภัทร ปั่นป่วนหัวใจอย่างหนัก งานนี้ทั้งธีร์และโมก จะจัดการกับเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในใจของตัวเองอย่างไร ไปตามลุ้นกันได้ในซีรีส์ มีสติหน่อยคุณธีร์ Me and Thee ออกอากาศในวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และสามารถรับชมออนไลน์ได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที บนแอป iQIYI และเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้น